วัดขามใต้ครับ
วัดขามใต้ไม่ต้องบอกชื่อหรอกเนาะเขาจะตามหาตัวเห็นเนาะ อันนี้ผมให้ดูทรงผมก่อนนะครับ ว่าผมยังไม่ตัดมันเป็นอย่างนี้นี่ ดูนะครับ ด้านหลังก็ยาวมาก ด้านบนก็ยาวมาก แต่เขาบอกว่าจะเอารองทรงสั้นใช่ไหม
ครับ
แต่ให้มันสั้นๆหน่อย แต่มันก็เป็นรองทรงเนาะ ครับจัดการไปเลยครับ หน้าบัดนาว เดี๋ยวช่างอ้อนกันงาช่างหล่อจะตัดให้ดู วิธีตัดของช่างอ้อนต้องคลุมผ้าก่อน ให้ดูหน้าชัดๆเลยครับว่าหล่อขนาดไหน ครับ
รออะไรแบบนี้
อันนี้ผมก็มีไอดอลถามมาว่าตัดรองทรงกลางเนี่ยให้สั้นพอดีแล้วหล่อสบายหัวเนี่ย อันนี้ผมยังไม่ตัดความยาวด้านบนนี้ก็จะประมาณ2นิ้ว2นิ้วครึ่ง3นิ้ว2นิ้วนิ้วครึ่งนะครับ ผมจะใช้ตัวที่ตัดคือ ใช้หวีอีโต้
ยีตัว
แล้วก็ปัตเตอร์เลียนเบอร์ 5นะครับ ดูนะครับ สวมปัตเตอร์เลียนแล้ว สวมฟันแล้วหวีอีโต้แล้ว ตัดให้ดูด้านข้างก่อนนะครับ ความยาวนี่คือ ด้านบนนี่เอาเบอร์ 5นะครับนี่ ตัดเลยครับฟืด ฟืด เราไถจากมุมหน้าผากแล้วก็มาถึงมุมหน้าผาก แล้วก็ตั้งหวีสามเหลี่ยม คือหมายความว่าจากนี้มานี่สามเหลี่ยม จากด้านซ้ายมานี่สามเหลี่ยม แล้วเอากึ่งกลางใบหูเป็น90 องศาดูนะครับ การตัดสามเหลี่ยมจะเป็นอย่างนี้นี่ ผมจะบอกวิธีให้ชาวเน็ตขอร้องมา ว่า วิธีตัดรองทรงกลางๆหล่อสบายหัวเนี่ยตาออนก็ทำยังไง เราก็ใช้เบอร์ 5นี่แหละครับ ปึ๊บ ตัด เทคนิควิธีตัดก็คือเอาหวีนี่เทียบกับหูให้ได้อย่างนี้ แล้วก็เอาตัวนี้ยิงสามเหลี่ยมเข้ามาใส่ปลายหวีอย่างนี้เนี่ย ฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็เช่นเดียวกัน ดูวิธีตัดนะครับ ด้านหลังก็เฉียงมาอย่างนี้ ด้านหน้าก็สามเหลี่ยมขึ้นไป มันก็จะไปได้เป็นสามเหลี่ยมเท่าข้างบนพอดี ช่างใหม่ ติดตามไอดอลก็ติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อ.อ้อนกันงาช่างหล่อครับ ในเฟซก็คือกันงาชออ้อนบาร์เบอร์ ใน TikTok ก็อจุดอ้อนกันงาช่างหล่อ รู้สึกว่าจะเล่นหลายช่องเหลือเกินนะครับ แต่ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย ใน YouTube ก็คือกันงาช่างหล่อใน YouTube กดดูได้นะครับ ผมก็ให้เขาดูวิธีการตัดผมนั่นแหละ เรื่องของวิธีการตัดผมนั่นแหละ
การ
<laughs> ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์บอกเพื่อนๆให้ดูไปด้วยจะด่าก็ได้จะดุก็ได้นะครับ ช่างบ้านนอกบอกไว้เลย ใน TikTok ก็งูดินประมูลสีพิมพ์เข้าไปดูเลย ใน TikTok งูดินงูดินคือวันชัยคนเดียวกันงูดินประมูลสีวันชัยประมูลสีคนเดียวกัน พิมพ์เข้าไปดูได้เลยนะครับ เขาเป็นคนช่วยประสานงานให้ผม ให้ดูชัดๆก็ได้นะครับนะ ทีนี้พอเราเอาเบอร์5เก็บด้านข้างนี้มันจะเข้าทรง ปึ๊บเลยนะครับ ผมทำให้ดูอย่างละเอียดเลยนะครับ แล้วถอดฟันเบอร์5ออกนี่ถอดฟันออก แล้วใช้หวีอีโต้เนี่ยเป็นตัว จัดเก็บเพื่อหา guideline ที่เราเอาเบอร์5ไถไว้น่ะ แล้วก็เชื่อมหวีเข้าไปใส่กับ guideline แล้วเราก็ตัดอย่างนี้ ตัดอย่างนี้ เพื่อให้ได้ความยาวเนี่ยเหมาะสมกับ guideline ที่เราขึ้นไว้ พอเราได้ guideline ทั้งสองข้างให้ดูอย่างนี้นะครับเท่ากันเท่ากันเท่ากันจับดูแล้วก็มาไล่ฝั่งนี้อีก ให้มันเท่ากันทั้งด้านบนทั้งด้านล่าง นี่ ความยาวด้านบนนี้นิ้วหนึ่งนิ้วครึ่ง2 นิ้วนะครับเพราะว่าเป็นทรงรองทรงกลางๆแล้วก็เอาเปลี่ยนเป็นเบอร์1ทีนี้ จากเบอร์3เบอร์5เปลี่ยนเป็นเบอร์1เพราะเขาต้องการทรงหล่อสบายหัว ใช้คู่กับหวีสร้างแบบ ตัดเบาๆ อย่างนี้นะครับ ให้ดูชัดๆเลยนะครับให้ดูตรง ให้กล้องจับได้คล่องๆหน่อยอย่างนี้ เขาเรียกรองทรงกลางๆหล่อสบายหัว ด้านบนสั้นนิ้วหนึ่งถึงนิ้วครึ่ง2 นิ้วนี่แหละครับ เพราะเป็นคนอ้วน หน้าตาหล่อคอใหญ่ เราต้องมีดีไซเนอร์ในตัวด้วยเพราะว่า ดีไซเนอร์ก็คือมองรูปภาพที่ คนตัวอ้วนตัวผอม เหมือนกับเราเป็น tailor นั่นแหละคือตัดเย็บเสื้อผ้าเราจะรู้เลยว่า คนตัวเตี้ยก็ต้องใส่เสื้อลายใหญ่ คนตัวใหญ่จะต้องใส่เสื้อลายเล็กมันจะดูเตี้ยลง หรือคนตัวสูงใส่เสื้อลายใหญ่ตัวมันจะเตี้ยลง หรือคนตัวเตี้ยใส่เสื้อลายเล็กมันจะสูงขึ้นนี่แหละครับคือก็ดีไซเนอร์ ออกแบบให้คนหล่อโดยผิดปกติทำยังไง คำว่าผิดปกติคือแบงค์500อยู่ในกระเป๋า50ใบกับ2ใบนี่แหละครับคือผิดปกติ เพราะหล่อไม่หล่อ ก็มีสินเนาะ เพราะแบงค์500เนี่ยทำไมถึงมองเห็นเหตุผลเพราะดีไซเนอร์มองกระเป๋าใหญ่แต่มีแต่กระดาษใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วเอาแบงค์500ใส่ไว้ใบเดียวเนาะ นั่นแหละเขาเรียกว่าดีไซน์ให้คนมีสถานภาพ ตัดผมก็เช่นเดียวกัน ความหล่อกับความไม่หล่อมีเงินในกระเป๋ามากใช้ได้เนาะ น่าเห็นไหมช่างอ้อนเชิงพูดเป็นเด้เนาะ ช่างอ้อน ชออ้อนบาร์เบอร์ ก็ให้ชาวเน็ตเขาถามว่าเอ๊ะทำไมช่างอ้อนถึงจะตัดทรงรองทรงกลางได้หลังจากเราใช้เบอร์5ไปทั้งหมดแล้วเราก็ใช้เบอร์1เป็นตัวเก็บนี่ ดูข้างหลังนะครับ เราก็เอาเบอร์1เก็บ เพื่อให้ผมเนี่ยมันเป็นทรงหล่อๆหน่อย เก็บโดยใช้หวีสร้างแบบหวีลงไม่ตัดหวีขึ้นตัด หวีลงไม่ตัดหวีขึ้นตัด หวีสร้างแบบเป็นตัวไปเขี่ยเขี่ยผมให้มันเข้าทรงอย่างนี้ แล้วเราก็ถอดฟันเบอร์1ออกแล้วก็กึบอย่างนี้ให้มันได้ฉากอย่างนี้ก็ได้ไม่ต้องใช้ตัวกึบ เอาให้เราก็ใส่กลับคืนใส่เหมือนเดิมนี่เป็นเทคนิคของช่าง ถอดเข้าถอดออกได้ตลอดเวลาฟันเบอร์1 ทำอย่างนี้ ตอนแรกผมก็ว่าหวีลงอย่างนี้เป็นช่างที่จับผมไม่ถนัดพอมาใส่เบอร์แล้วเนี่ยมันเป็นเทคนิคคือต้องหวีลงแล้วก็บังคับหวีให้ได้แล้วเอาฟันปัตเตอร์เลียนเสยขึ้นไปปกติจะใช้แต่แบบนี้แบบนี้แบบนี้แต่พอใส่เบอร์แล้วทำแบบนี้มันตัดไม่ได้ มันจำเป็นต้องหวีลงแล้วก็สวนขึ้นมันถึงจะฟัน ไอ้เส้นผมที่มันอยู่ข้างบนมันถึงจะเข้านะนี่คือผมบอกเคล็ดลับอย่างนี้แหละครับว่า บางคนก็ว่าจับหวีไม่เป็นบ้างบางคนก็จับหวีทำไมต้องจับแบบนั้นก็คือหมายความว่าความสะดวกของเราไง เราใส่ฟันรองเนี่ย ถ้าเราตัดเปล่าๆเนี่ยปัตเตอร์เลียนเส้นผมมันจะหนีฟันปัตเตอร์เลียนไป เราเอาตัวนี้มาบังคับ ให้ปัตเตอร์เลียนเนี่ยไปตามที่เราต้องการเท่านั้นแหละครับเทคนิคผมบอกแค่นี้แหละครับ ถ้าใครจะว่ายังไงผมก็ติชมมาผมก็ไม่ว่าหรอก ก็ยอมรับว่า ทำแบบนี้มันบังคับผมได้ เฉพาะผมที่ ไม่ฉีดน้ำ แต่ถ้าฉีดน้ำมันก็ต้องเอานิ้วมือคีบนั่นแหละครับ มันก็เป็นสูตรเดียวกัน ที่ช่างอ้อนบอกเทคนิคคนตัดตามอะ ถ้าพอใจก็กดไลค์กดแชร์ไม่พอใจก็ด่าไปเลย ช่างบ้านนอกกระจอกแท้เนาะ ก็ไม่ว่าขอบคุณครับ อยากให้เขารู้ตามเรานั่นแหละที่บอกไปอ่ะ จริงๆก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกเขาคนเขาก็หลากหลายคนหลากหลายคำพูด เราก็ยอมรับได้ทุกสถานะ ครับนี่ผมตัดรองทรงนี่จะเสร็จแล้วนะครับนี่ใช้เวลาไม่กี่นาทีนะ แล้วผมจะให้ดูเลย ว่าหลังจากการตกแต่งอีก ด้านบนนี่2 นิ้วนิ้วครึ่งเนี่ยพอดีแล้ว ทีนี้เรามาดูด้านข้างเอาเบอร์1แล้วด้านหลังก็ ให้เป็นอย่างนี้แล้วก็ใช้ตัวกึบนี่นะครับ ตัวกึบนี่มันเป็น ตัวนี้ ตัวไร้สายนะ แต่งขอบมา แต่งขอบมา แล้วกึบให้ได้สามเหลี่ยมอย่างนี้กึบ กึบ กึบ นี่ แล้วก็เอียงให้ดูเลยด้านหลังนี่มันสวยแล้วเนี่ยกึบ กึบอย่างนี้นะ กึบให้มี คันกึบนี่จะมีแนวตัว U กับแนวตัว L คือเป็นเหลี่ยม ถ้าเราเอาเหลี่ยมแล้วก็ทำให้เสมออย่างนี้ ถ้าเราจะเอาเป็นแนวตัว U ก็ลบมุมมัน ในภาษาฝรั่งก็มีตัว U กับตัว L ที่มันเป็นเหลี่ยม ถ้าภาษาไทยก็สามเหลี่ยมมุมฉากด้านคูณด้านคูณฐานคูณสูงมันจะเป็นเหลี่ยมเหมือนกัน จำแค่นั้นนะครับแล้วก็ลองทำดู ช่างตัดผมนี่เขาจะคำนวณอย่างนั้นแหละเขาถึงตัดผมได้เสมอกัน ทีนี้ขาวนวลดำกลมกลืนนี่อยู่กับเบอร์1เบอร์2แล้วก็เบอร์0นี่เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็หนาหน่อยแล้วก็เอาเบอร์1มาเก็บอีกนิดนึง อย่างนี้ ทำให้มันเหมือนกันทั้งสองข้าง เบอร์1เก็บขึ้นนิดนึง แล้วก็เอาตัวกึบมา กึบแต่งขอบให้เท่ากันทั้งสองข้าง กึบนี่อย่างนี้ นี่เอามุมฉากตรงนี้ให้เป็นแบบ นี่ผมสาธิตให้ดูอย่างละเอียดนะครับด้านบนนี่2 นิ้วนิ้วครึ่ง2 นิ้ว3 นิ้วก็ยาวไป4 นิ้วก็เป็นซอย undercut ก็ยาวไป อันนี้ผมให้ดูทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งหน้าทั้งหลังดูนะครับเนี่ย ครับผมให้ดูแค่นี้ก่อนเดี๋ยวผมจะสรุปให้ดูตอนเสร็จอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ